วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของท่านที่มีไฝ กันแต่ละคนที่ติดเนื้อติดตัวกันมา แต่ละคนนั้น ว่าในแต่ละจุดหรือในแต่ละตำแหน่งจะส่งผลอะไรกับตัวของท่าน ว่าเป็นอย่างไร การที่มีไฝ ที่อยู่ในจุดที่ดีหรือตรงกับตำรา ก็จะเกิดหมูเฮงที่ดีเขาผู้นั้นก็จะมีโชคมีลาภมีวาสนา ทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง อายุก็จะยั่งยืนยาวนานจะไม่ค่อยเจ็บจะไม่ค่อยป่วย จะเป็นคนที่มีสุขภาพที่เรียกว่าแข็งแรง แต่ผิดกับบางคน ที่มีไฝขึ้นอยู่ในที่ไม่ตรงจุดที่ดี หรืออยู่ในที่ไม่ดี ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น ไม่ค่อยมีโชคไม่ค่อยมีลาภกับเขาทำอะไรก็มักจะติดขัดอยู่เสมอ ตามตำราที่เราจะกล่าว มีนี้นั้น เราจะหยิบยกมาเอ่ยอ้างทั้งหญิงทั้งชายให้ท่านได้รับฟังกัน ตามตำราของแบบโบราณที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ในที่นี้ ทั้งหญิงทั้งชาย ถ้าหากว่าท่านใดมีไฝ ระหว่างคิ้วขวา ก็ขอทายว่าท่านเป็นคนที่ดี มีเสน่ห์เป็นคนที่ชอบรักสวยรักงามเป็นคนที่ต้องตาต้องใจของคนทั่วไป พูดจาก็พูดเพราะเป็นคนพูดจริงทำจริงเป็นคนเปิดเผยไม่ชอบปิดบังอะไร กับใครทั้งนั้น ชอบพูดตรงไปตรงมา และเป็นคนใจเย็นอีกด้วย ต่อมาถ้าหากว่าท่านใด มีไฝอยู่ที่ คิ้วซ้าย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายขอทายว่าท่านผู้นั้นเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนใจร้อน ทำอะไรทำเร็วทำไว ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกับใครเป็นคนที่เก็บกดมีอะไรจะเก็บไว้ในใจ จะไม่ให้ใครรู้เรื่องราว ของตน ต่อมาท่านใดที่มีไฝ อยู่ที่ขมับขวา ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ท่านผู้นั้นจะมีความคิดที่ดี จะทำกิจการอะไรก็จะมีการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และร่ำรวย ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการ จะเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายอีกต่างหากในช่วงนี้ ต่อไปท่านที่ มีตำแหน่งที่ดีอีกด้วย ท่านที่ ท่านใดที่เป็นลูกน้องก็จะมีบริวารอีกต่างหาก ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝ หรือ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ถ้าหากท่านใดที่มีไฝอยู่ที่ขมับซ้าย ก็ขอทายว่าท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาด มีไหวมีพริบชอบช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วย แต่พอถึงเรื่องของตัวเองมักจะเอาตัวไม่ค่อยรอด ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่ามีใช้ไม่ขาดมือ ต่อมาท่านใดที่มีไฝมีปานที่จมูก ท่านผู้นั้นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย นับว่าเป็นคนที่มีโชคมีลาภ มีวาสนาดวงชะตาสูง จะมีความสุขความสบายตลอดชีวิต ท่านเป็นคนที่มีสติปัญญาเอาตัวรอดอยู่เสมอ จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ต่อมาท่านใดที่มีไฝที่ปลายจมูก ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายขอทายว่าท่านจะมีความสุขมาก ไม่ว่าท่านจะทำอะไร จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ชีวิตของท่านจะโดดเด่นมาก ท่านจะเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเอง ทำอะไรก็มักจะมีชื่อมีเสียง คนก็จะเคารพนับหน้าถือตามากขึ้น พอเข้ากลางคน ในช่วงนี้จะมีความสุขตลอดไป ต่อมาท่านที่มีไฝที่แก้มขวา ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายขอทายว่าท่านผู้นั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ทักอยากรู้จักท่าน ท่านเป็นคนที่เรียกว่าจะออกในแนวเจ้าชู้มากสักหน่อย บางคนก็มีมากคู่หลายเมีย จะเป็นคนที่มักจะขาดเงินขาดทอง ต้องพึ่งเมียหรือว่าต้องพึ่งคนอื่นอยู่เสมอ ตัวเองต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยอยู่เสมอ ถ้าเป็นหญิงมีไฝที่แก้มขวา ถ้าเป็นม่ายจะมีเงินมีทองและมีทรัพย์สินมากมาย เรียกว่าเป็นม่ายทรงเครื่อง จะมีชายหมายปองกันมากมายในช่วงนั้น ต่อมาท่านที่มีไฝที่แก้มซ้าย ท่านจะเป็นคนที่มีอำนาจและมีวาสนา ชีวิตของท่านจะรุ่งเรืองสูงส่ง ทำอะไรก็จะมีความที่เรียกว่าโดดเด่นอยู่เรื่อยๆ เป็นคนเรียบร้อย พูดจาดีเป็นคนที่เรียกว่าปากหวานพูดเพราะ หนำซ้ำใจเย็น ชีวิตของท่านนั้นจะเหมาะกับการค้าขายและลงทุนต่างๆ การงานที่ท่านทำนั้นถือว่าดี มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เสมอ ต่อมาท่านที่มีไฝที่ริมฝีปากบน ทั้งซ้ายและก็ทั้งขวาไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ขอทายว่าผู้นั้นจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภ ใครเห็นก็ชอบ ใครเห็นก็รัก มีเงินมีทองใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยหอมไม่ค่อยเก็บหอมรอมริบกับใคร ถ้าเป็นชายมักจะเป็นคนเจ้าชู้ รักใครก็รักไม่นาน เปลี่ยนใจง่ายเบื่อเร็ว แต่ถ้าหากว่าเป็นหญิงท่านจะเป็นคนใจร้อน ชอบเอาใจตัวเอง และเป็นคนที่แสนงอน การเงินดีมีใช้ไม่ขาดมือ ต่อมาท่านที่มีไฝที่ริมฝีปากด้านล่าง ทั้งซ้ายและก็ทั้งขวา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ขอทายว่าผู้นั้นจะไม่ค่อยมีโชคไม่ค่อยมีลาภกับเขา ทำดีก็มักจะเสมอตัว ชีวิตของเขานั้นจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไร ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจร้อนฉุนเฉียว โมโหง่ายใจร้อน มักจะไม่มีเหตุไม่มีผล ถ้าหากว่าเป็นหญิงจะเป็นคนที่อาภัพรัก พบใครก็จะรักกันไม่ได้นาน จะมีเรื่องมีราวอยู่เสมอ ถึงจะมีครอบครัวก็ทะเลาะกันบ่อยครั้ง การเงินดีมีใช้ไม่ขาดมือเป็นคนหาเงินเก่งในช่วงนั้น ต่อมาท่านที่มีไฝใต้คาง จะเป็นซ้ายหรือจะเป็นขวาก็แล้วแต่จะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ก็ขอทายว่าท่านพูดเก่งปากหวาน มีเสน่ห์แต่ชอบเจ้าชู้ รักใครก็รักไม่จริง ชอบสนุกเฮฮาไปกับเพื่อนฝูง ชอบไปในทางที่เรียกว่าร้องเพลงหรือการแสดงต่างๆ ทำแล้วท่านจะมีชื่อเสียง ท่านจะหาเงินได้เก่งแต่ไม่เก็บหอมรอมริบไว้ ไม่เก็บหอมรอมริบหรือว่าไม่เก็บไว้ใช้ แต่พอถึงตอนกลางคน ท่านจะขาดเงินขาดทอง ท่านจะลำบากหน่อยในช่วงนี้ ก็ถือว่าท่านจะวุ่นวายในบั้นปลาย ต่อมาท่านที่มีไฝใต้กระเดือก ก็ขอทายว่าท่านเป็นคนที่มีข้าวของเงินทองมากมาย ของกินก็จะมีไม่ขาดบ้าน ท่านเป็นคนใจเย็น มีจิตเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักใครก็รักจริงแต่ถ้าเถียงหรือว่าถ้าเกลียดใครก็เกลียดจริง เรียกว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบอีกเช่นเดียวกัน เป็นคนใจร้อนแต่ชอบทำบุญสุนทาน ในช่วงนี้ ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็ให้ท่านกดติดตาม เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี